สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พบกันต้องมีสิ่งดีๆมาฝากแน่นอนครับ ผมนำพระที่ท่านเห็นนี้ก็คือ พระสมเด็จนางพญาพิมพ์จิ๋วครับ ทาทองงดงามนะครับ บารมีนะครับ หลวงหลวงพ่อพร้า วัดโคกดอกไม้ จังหวัดชัยนาทโอ้โห บารมีศักดิ์สิทธิ์ พระสมเด็จนางพญาทาทองพิมพ์จิ๋วองค์นี้ หลวงพ่อกวย ชุตินทโล เมตตาปลุกเสก สร้างไว้เมื่อประมาณปี สองห้าหนึ่งสองถึงหนึ่งสาม นับว่าเก่ามาก และเป็นที่หากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านใดมีก็พกพาเป็นสิริมงคล ตั้งนะโมสามจบบูชา เกิดปาฏิหาริย์ เกิดอานิสงส์ เกิดสิริมงคลแก่ผู้บูชา อ้าวผมลืมไปนะครับ ผมเจอเซียนใหญ่ใจสปอร์ตใจดี เจอบ่อยนะครับ แกก็บอก อ้าว พี่แจ๊คจะไปดูนี่ชุดนี้ แกเหน็บติดกระเป๋ามานะครับ ก็มีตั้งแต่นักปกหลวงปู่หมุนที่ตะสีโลนะครับ ตะกุดยาท่านเกษมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลูกอมชันหมากหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ เหรียญนะครับ หลวงพ่อกวยสุชุตินทโรนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลวยชุตินทโร แล้วก็พระสมเด็จนางพญาพิมพ์นี้นะครับ ไม่พลาดไม่พลาดที่จะนำมาเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับ กับผมเองด้วยนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ เขาก็ยังเล่าว่ามีประสบการณ์โชคดีนะครับ ขอพรสำเร็จมาหลายครั้ง บางท่านได้บูชาเกิดปาฏิหาริย์เกิดแคล้วคลาดนะครับ เดินทางปลอดภัย จึงเป็นเรื่องราวที่พูดกันมาคุยกันมาบอกกันมาเล่าลือกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เห็นแล้วดีใจนะครับ เห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วเป็นสิริมงคลมากๆ ท่านใดมีนะครับ จะเขียนมาเล่าให้ฟังหน่อยก็จะดีเหมือนกันนะครับ ผมได้ยินเซียนใหญ่เขาเล่าให้ฟังแบบ โอ้โห ฟังแล้วประทับใจ ฟังแล้วอยากได้ ฟังแล้วอยากมี เรียกว่า เรียกว่าเป็นพระสมเด็จ นางพญาพิมพ์จิ๋วที่พกพาเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย ชุตินทโลนะครับ ได้พุทธาภิเษกปลุกเสก อย่างเข้มขลังเมื่อปี หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ ก็ฝากกันครับ นำมาฝากอาจมีประโยชน์กับทุกท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ข้อสำคัญเราอย่าลืมนะครับ คำสั่งสอนที่ครูบาอาจารย์ท่าน ได้สั่งสอนเราท่านทั้งหลายให้เป็นคนดี มีศีลห้า มีความกตัญญูกตเวที เกิดสิริมงคลโชคดีตามคำอธิษฐาน แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปนี้อาจมีประโยชน์กับท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบารมีศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีมีความสุข และติดตามรายการอย่างเป็นกันเองนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ